มาดูเรื่องของคนหัวร้อนกันหน่อยในแต่ละวันทุกวันนี้นะคะเราจะได้ยินเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นจากคนหัวร้อนอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะอย่างเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นในพื้นที่ย่านรามคำแหงปรากฏว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มาจากเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยนะคะแต่มันจบลงด้วยความเศร้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปติดตามกับคุณดารินทิพย์วิมลพัฒน์ในช่วงเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กล้องวงจรปิดร้านค้าในจุดเกิดเหตุ บันทึกวินาทีที่นายประยงค์ เจ้าของร้านขายของชำกำลังมีปากเสียงกับนายธนณัฎฐ์ก่อนจะเกิดการท้าทายนำไปสู่การตัดสินใจชักปืนลั่นไกจนนายประยงค์เสียชีวิตกลางซอยรามคำแหง ห้าสิบแปดทับสาม
เห็นครั้งเดียวตอนที่ว่าแฟนเขา แฟนคนตายเคยทะเลาะกับเมียเมียคนยิง
แฟนคนตาย อ๋อ
ใช่
ทะเลาะเรื่องจอดรถรับเงิน
ใช่ใส่ประมาณนั้น
อืมร้านร้านนี้เขาเปิดมานานยังอะ
หลายปีแล้ว
แล้ว
ประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วมั้ง
เจ็ดแปดปี
ได้หกเจ็ดปี
อืมแล้วร้านคนตายอะคะ
คนตายเพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนเอง
เหตุสลดใจพ่อค้ายิงกันตายกลางถนน กล้องวงจรปิดพิสูจน์ชัด ปมชนวนเหตุจูงใจนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เกิดจากการขายสินค้าคล้ายๆกัน รวมไปถึงปัญหาจอดรถล้ำหน้าร้านกัน มูลเหตุเล็กๆเหล่านี้ได้หลอมรวมกลายเป็นกระสุนที่ฆ่าหนึ่งชีวิต ทีมข่าวลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านในละแวก ให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลอันตราย กระทบกระทั่งกับร้านค้าโดยรอบไปทั่วไม่เกี่ยวว่าจะขายสินค้าประเภทไหน
ร้านพวงมาลัยก็มีปัญหาเรื่องจอดรถ เพราะลูกค้าตัวเองไปจอดรถร้านพวงมาลัยได้ แต่ร้านพวงมาลัยลูกค้ามาจอดรถร้านเขาไม่ได้ ร้านขายผักก็ตีเขาร้านขายข้าวก็มีปัญหากับเขาเหล็กที่มันรปภก็พกกันนะเหล็กสะบัดตีเมียเขาเลยนะผู้หญิงอ่ะร้านขายผักเย็บประมาณห้าถึงแปดเข็มอะ ตอนนั้นทะเลาะกันเรื่องหน้าถังขยะเนี่ยที่วางดำๆเนี่ยล้ำมาแล้วไอ้ร้านขายผักก็ไปขยับให้กลับไปอยู่ที่ร้านเขาไง เพราะนั่นเขามองมาเขาก็เห็นเขาก็เลยไม่พอใจ
ขณะที่ผู้กำกับการสน.หัวหมากบอกว่าผลการสอบปากคำพยานให้การสอดคล้องกันว่ามูลเหตุมาจากเรื่องการขายของแย่งลูกค้าและกระทบกระทั่งกันเรื่องที่จอดรถทำให้เกิดการท้าทายกันก่อนจะเกิดเหตุสลดขึ้น
เปิดเป็นร้านขายของชำหรือขายสินค้าในลักษณะประเภทเดียวกัน ในห่วงที่ผ่านมาก็มีการกระทบกระทั่งกัน นะครับแต่เป็นเพียงการกระทบกระทั่งกันทางวาจาผู้ท้าทายกัน แต่ไงก็ตามเนี่ยเราก็คงต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อดูว่าสอดคล้องต้องกันกับคำให้การของพยานต่างๆหรือไม่
คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืน เตรียมพาตัวไปส่งฝากขังศาลพร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัว อุทาหรณ์ความหัวร้อนขาดสติมีให้เห็นรายวันสำคัญแค่สงบสติ วางมือห่างไกลปืน หาตัวช่วยขอคำปรึกษา ทุกเรื่องอาจไม่จบลงด้วยเหตุสลดเช่นนี้ ภานุพงศ์สุปราณีถ่ายภาพ ดารินทิพย์ วิมลพัฒน์ ทีมข่าวอาชญากรรม ประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ